ลูกปุดผลปุดจ้า หนอข่า คล้ายๆหนอข่า เอาไปอร่อยแซ่บ นี่ แต่มันมีอีกเว็บไซต์หนึ่งเขาบอกว่าผลแห้งมันเอาไปบด เอาไปบดแล้วเป็นทำเป็นสมุนไพร ห่อใส่ผ้า แล้วห้องที่เขาทำนวดนะนวดสปานะเขาจะเอาไปทำหอมกลิ่นหอมมาก บางคนก็เอาใบส่วนมากก็เอาต้นเอาลำต้นไปตากแห้ง แล้วก็ห่อผ้าขาวๆผสมกับสมุนไพรหลายๆอย่าง กลิ่นแรงกว่ากลิ่นข่าค่ะ หอม หอมมาก ต้นปุดจ้า ผลปุดผลปุด นอคาคล้ายๆนอคาอร่อย สีบานสีบานสวัสดีจ้าสีบาน สีบาน แถวบ้านสีบานมีไหมเนี่ย ผลปุดเนี่ย พี่สีจ้าจากแม่นิวนะคะ พี่สีพี่สีจากเอเคจ้า love love ท่านเกษตร love love จากสีบานนะคะป้าชนาทักทายน้องสี ก็แช่ให้หัวใจกอดกอดมา เอเคลองชิมผลดูครับป้าดม ตูเตสวัสดีจ้าตูเต ย่าน้องคุณ ขอบคุณย่าน้องคุณจ้า คุณเสน่ห์นะคะ ขอบคุณมากจ้า กาซ่าย่าเดี๋ยวจะชิมดูนะคงไม่เป็นไร มันจะมีรสยังไง ชิมเลย มันเป็นกลิ่นหอม กลิ่นหอมเหมือนเวลาเราเข้าไปร้านอบร้านสปาน่ะกลิ่นนั้นเลย เนี่ยกลิ่นนั้นเลยเนี่ย นี่ นี่เมล็ดมัน เป็นแบบนี้ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์หน่อย นายพานพาไอ้ลายมาด้วยไหม จากสีบานนะคะ โตเตสวัสดีจ้าจากแม่นิว พี่สีพี่สีจากย่าน้องคุณ โตเตสวัสดีครับ จากคุณปฐมพรนะคะย่าน้องคุณก็หัวเราะกักกัก <laughs> กาซ่าขอดูเนื้อหน่อยค่ะ นี่ค่ะเนื้อ นี่เนี่ยกาซ่าจะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ป้าดมแกะให้ดู อันนี้เป็นเมล็ดมัน นี่ นี่เมล็ดมันกระสะ สงสัยจะขยายพันธุ์โดยเมล็ดแต่เขาบอกว่าขยายพันธุ์เหมือนข่านี่ เป็นแบบนี้ อันนี้เม็ดมัน กลิ่นหอมเลยกระซ่า กลิ่นเหมือนสมุนไพรที่อยู่ในร้านอบร้านสปานกลิ่นนั้นเลย กลิ่นแบบเดียวกันเลย ชิมดูครับว่ามีรส รสหอมมาแหละ ป้าชนะเลิฟๆจากสีบานค่ะน้องม่อนน้องม่อน ขอบคุณน้องม่อนจ้า น้องกาน้องกาจากย่าน้องคุณนะคะ น้องเก๋ทักทาย น้องเก๋ทักทายคุณย่าเอเคทักทายเดี๋ยว เข้าไปนะย่า จ้า คุณย่าทักทายคุณสนีจ้าน้องดาสนี สวัสดีค่ะโตเตจากน้องดานะคะ น้องนีนี่น้องนีนี่จากน้องม่อนจ้า เอเคทักทายน้องม่อนย่าน้องคุณ จ้าย่าน้องคุณตอบรับแล้วนะคะพี่พานพี่พานจากน้องม่อนนะคะ เลมอนเลมอนจากน้องเก๋ อยากกินขนมหมดหรือยังย่าจากแม่นิวนะคะ